พุทธวจนะชุดมักวิธีที่ง่ายกัสปะหนทางมีอยู่ปฏิปทามีอยู่ซึ่งผู้ปฏิบัติตามแล้วจกรู้ได้เองจกเห็นได้เองกัสปะหนทางนั้นเป็นอย่างไรปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่าหนทางนั้นคือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิการละนันทิพบแม้ชั่วขณะดีดนิ้วมือก็ยังน่ารังเกียจพิกุทั้งหลายคูดแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด พิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้พิกุทั้งหลายมูดแม่นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด้พิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกุทั้งหลายน้ำลายแม OK? so, ้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดภพิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้พิกุทั้งหลายหนองแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดภพิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้พิขุทั้งหลายโลหิตแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดพิขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้